ันนี้เป็นแนวข้อสอ,อบคู่บช่วยนะครับความรู้ในเหตุการณ์ปัจจุบันนะครับ EP ห้าเรามาดูนะครับข้อหนึ่งนะครับอดีตพระมหาภาัยวันนะครับลาสิกขาแล้วเปลี่ยนชื่อว่าอะไรนะครับก็กลับมาเป็นยือ่อเดิมนะครับในภัยวันวันนบุตรนะครับ ภาพมหาภัยวันลาสิขาวันใดวันที่สามธันวาคมสองพันหากสิบสี่นะครับโควิดสายพันธ์กลายพันธุ์ที่ระบาดในประเทศไทยปัจจุบันมีกี่สายพันธุ์นะครับมีหกสายพันธุ์นะครับถึงธันวาหกสี่นะครับสายพันธ์ที่หนึ่งสายพันธุ์อูฮันนะครับอูฮันพบครั้งแรกใน อู่ฮั่นประเทศจีนนะครับเข้าสู่ไทยมกราสองพาอ่สาสายพันธุ์ที่2สายพันธุ์เบต้านะครับสายพันธุ์เบตา้าพบครั้งแรกในประเทศแอฟริกาใต้นะครับเข้าสู่ประเทศไทยมกรา2อง4การระบาดในไทยนะครับพบผู้ติดเชื้อสายพันธุ์เบตา้ารายแรกในไทยเป็นบุคคลที่เดินทางมาจากประเทศแทนซาเนียนะครับแทนซาเนีย เป็นประเทศที่อยู่ในชายฝั่งตะวันออกของแอฟริกานะครับสายพันธุ์ที่3นะครับอันฟ้านะครับพบครั้งแรกในสาราณาจักรนะครับเข้าสู่ประเทศไทยเมีสาส์หกสิบการระบาดในไทยมีการแพร่กระจายเริ่มจากคัสเตอร์ทองหลอนะครับ ตัวนี้มาจากคัสเตอร์ทองหล่อจากนั้นแพร่กระจายครอบคุมไปเกือบทุกจังหวัดก็คืออันฟ้านะครับที่มาจากอังกฤษก็คือแพร่กระจายเริ่มต้นจากคัสเตอร์ทองหล่ออ่าสายพัที่4ครับแกมมาครับพบในไทยพบในครั้งแรกคือประเทศบราซิลนะครับเข้าสู่ไทยพฤษภาคมนะครับ2564 ต่อไปสายพันธุ์เดลตานะครับสายพันธ์เดลตาก็คือพบครั้งแรกในประเทศอินเดียนะครับเข้าไทยพฤษภาคมพศ๒4นะครับเดือนพฤษภาคมนะครับพบในคลัสเตอร์แคมป์คนงานหลัก4จากนั้นแพร่กระจายเป็นวงกว้างไปทั่วทุกพื้นที่ในปัจจุบันและเป็นสายพันธุ์หลักที่ระบาดในประเทศไทยนะครับก็คือสายพันธุ์เดลตานะครับ มาจากประเทศอินเดียคลัสเตอร์คือแมคมป์คนงานหลัก4ีนะครับสายพันธุ์สุดท้ายนะครับสาัน์ที่6ก็คือปัจจุบันเลยครับโอไมคอนนะครับสายพันธุ์โอไมคอนนะครับพุ้มก่าแรกในต้นต่อของโอไมคอนมาจากประเทศแอฟริกาใต้นะครับเข้าสู่ประเทศไทยวันที่1ทธันวาคม2 6 6 4กการระบาดในไทยก็คือ ชายอายุ35ปีสัญชาติอเมริกันอาศัยอยู่สเปน1ปีนั่งเครื่องจากสเปนไปลงดูไบแล้วมากรุงเทพนะครับตรวจวันที่30พฤศจิกานะครับเออมาลงแล้วก็ผลออกันที่1ธันวานะอ่นะสีู้ติดเชื้อนะครับ โอมคอนลายแรกในไทยเดินทางจากสเปนเฝ้าระวังผู้เสี่ยงสัมผัสกี่ลายนะบพบผู้สัมผัสทั้งหมด19ราลายเป็นพนักงานโรงแรม17คนนะครับและพนักงานในสนามบิน2คนรวมแล้ว19คนนะครับรวมแล้ว19คน 5. ราชกิจจาุเบกษาเผยแร่รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่1นึ่งพุทธศักราชสองพันหกสิบในเรื่องใดนะครับในเรื่องกําหนดสสเขตส0 0 0คนและสสแบบบัญชีรายชื่อ100คนและประกาศใช้รัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมเพิ่มเติมระบบเลือกตั้งบัตรสองใบนะครับข้อห สารดีกาพิาพากษาจำคุกนายเปรมชัยกันสูตรอดีตประธานบริหาร,บร,หารบริษัทอิตาเลียนไทยครับเดเวลอปเมนจำกัดมหาชนเป็นเวลากี่ปี2ปี14เดือนโดยไม่รอลงอาญาชดใช้ค่าเสียหายร,รวม2 2ล้านบาทพร้อมดอกเบีย้ยนะครับก็คือสารดีกาพิาพากษาจำคุกนายเปรมชัย สองปีสิบสี่เดือนโดยไม่รอลงอาญาเจ็ดนายเปรมชัยการสูรูรและพวกล่าสัตว์ป่าในเขตร,นะร,รักษาพันธุ์สัตว์ป่าใดเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นาเรสวนด้านตะวันตกจังหวัดกาญจนบ,บรุรีนะครับตัวน,นี้น่าจะข้อสอบนะครับเพราะว่าใหม่ใหม่ๆเลยนะครับนายเปรมชัยการทสูตรและพวกล่าสัตว์ป่าในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า ใดะครับเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นาเลสวนด้านตะวันตกจังหวัดกาญจนบุรีนะครับอาแปดนายเปรมชัยการตสูตรและพวกถูกจับคดีล่าสัตว์ป่าโดยมีการยึดของกลางเป็นซากเสือดำไก่ฟ้าหลังเทาเก้งพร้อมอาวุธปืนและเครื่องกระสุนจำนวนมากหรือที่เรียกกันว่าคดีเสือดำ ในวันที่เท่าไหร่นะครับในวันที่เท่าไหร่อ่าในวันที่สี่กุมภาพันธ์สองพันสอร้อยหกสิบสี่เออหกสิบเอ็ดนะครับจากเมื่อวันที่สี่กุมภาพันธ์สองพันร้อยหกสิบเอ็ดแล้วก็ต่อสู้คดีกันมาจนประกาศวันนี้นะครับวันที่แปดธันวาคมสองพันร้อยหกสิบสี่นะครับเก้า แม่ชีสันชนีเัเเสียนสุดนะครับได้จากคืนสู่ธรรมชาติอย่างสงบด้วยโรคอะไรนะครับโรคมะเร็งกระเพาะอาหารนะครับแม่แม่ชีสันชนีนะครับ,นะรบจากไปโดยโรคมะเร็งกระเพาะอาหารสิบนะครับแม่ชีสันชนีได้ก่อตั้งสถานปฏิบัติธรรมชื่อว่าอะไรนะครับ ชื่อว่าสสียธรรมสถานนะครับสสียธรรมาสถานนะครับแม่ชีสาสนีได้ก่อตั้งถสถานประบัติธรรมมีชื่อว่าสสียนธรรมมาสถานนะครับอ่าสิบเอ็ดราชวิทยาลัยจุฬาพร์เปิดจองวัคซีนทางเลือกเข็มกระตุ้นภูมิคุ้มกันซิโนโฟาร์โมโมรนาอัตราเข็มละเท่าไร่นะครับเข็มละ550บาท รัฐสภาในปัจจุบันมีสมาชิกทั้งหมดกี่คนนะครับปัจจุบันมีสมาชิกทั้งหมด750คนนะครับมีสอวอสอคนนะครับแล้วก็สสบวกบัญชีรายชื่อ500คนก็เป็น750คนนะครับสิ 13. ใครเป็นผู้รับสนองพระราชองค์การยุทธศาสตร์ชาติ ก็คือพลเอกประยุทธ์จันโอชานะครับเป็นผู้รับสนองพระราชะองค์การยุทธศาสตร์ชาตินะครับยุทธศาสตร์ชาตินะครับโดยมีเป้าหมายการพัฒนาประเทศคือประเทศชาติมั่นคงประชาชนมีความสุขเศรษฐกิจพัฒนาอย่างต่อเนื่องสังคมเป็นธรรมฐานทรัพยากรธรรมชาติยั่งยืนนะครับนี่คือยุทธศาสตร์ชาตินะครับ โดยมีเป้าหมายการพัฒนาประเทศคือประเทศชาติมั่นคงประชาชนมีความสุขเศรษฐกิจพัฒนาอย่างต่อเนื่องสังคมเป็นธรรมฐานทรัพยากรธรรมชาติยั่งยืนนะครับข้อสิบห้าร,ราชบัญญัติการจัดทำยุทธศาสตร์ชาติพศส5 6 0นะครับมีผลบังคับใช้เมื่อใดนะครับวันที่1สิงหาคม2 5 6 0นะครับ พระราชบัญญัติการจัดทํายุทธศาสตร์ชาตินะครับพศ2 5 6 0 60, มีผลใช้เมื่อใดครับ1สิงหาคม2 5 6 0 60, นะครับตัวตัวนี้นะครับก็จะเป็นความรู้ในเหตุการณ์ปัจจุบันนะครับก็ปัจจุบันจริงๆก็ล่าสุดเลยทั้งหมดนะครับตรงนี้ก็ให้ทุกคนนะครับที่หวังว่าจะสอบครูผู้ช่วยทุกท่านนะครับก็สอบติดนะครับจะ 她图一。